สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง มิตรแท้ เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งถือว่าเป็นมิตรแท้โดยเฉพาะช่วงบิ๊กตู่เจอมรสุมจากพรรคพลังประชารัฐ ช่วงศึกซักฟอก เจอโดดเดี่ยวในสภามาหลายยก ก็มีเสี่ยหนู คอยนั่งเคียงประกาศชัดสสของภูมิใจไทยยกมือให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไทยคุ้นเคยกับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ผู้ที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร มี เอฟ ซี อยู่ทั้งประเทศ ล่าสุดประกาศวางมือทางการเมือง ทำเอา เอฟ ซี ทั้งเสียดาย หลังทำงานอย่างหนักตลอด เก้า ปี โดยหนึ่งในนั้นคือเสี่ยหนู นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งถือว่าเป็นมิตรแท้โดยเฉพาะช่วงที่บิ๊กตู่เจอมรสุมจากพรรคพลังประชารัฐ ช่วงศึกซักฟอก เจอโดดเดี่ยวในสภามาหลายยก ก็มีเสี่ยหนูคอยนั่งเคียงข้างประกาศชัด สสของพรรคภูมิใจไทยยกมือให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือในยามโควิด สิบเก้า ระบาด ก็มีเสี่ยหนูดูแลใกล้ชิด และยังเป็นรัฐมนตรีคนสุดท้าย ในทำเนียบรัฐบาลที่ได้เจอกับบิ๊กตู่ ก่อนที่จะประกาศวางมือทางการเมือง พลเอกประยุทธ์ท่านให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาล ผมรู้สึกใจหายที่ท่านวางมือทางการเมืองเพราะตลอด สี่ ปีท่านเป็นผู้นำที่ทุ่มเททำงานอย่างหนัก คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง และสถาบันหลักของชาติ รวมถึงให้เกียรติในการทำงานซึ่งกันและกัน ถือเป็นหนึ่งความในใจของเสี่ยหนูที่มีต่อบิ๊กตู่ นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ